สบายดีพี่น้องวันนี้กำลังทางโปงเนาทุกคนทุกคนไั้งยินเสียงทางโปงาอากาศดีนี่เขากำลังสิเป็สวนเนาพี่น้องเห็นว่าตะเวนตะเวนขึ้นเนาพี่น้องตะเวนกำลังขึ้นอ่ามองอะไร <laughs> บรรยากาศทางขางหลังหมูดบ้านของฝรันนงง่งนะพะนะนี่น้องข้างเบื้องทงนะทุกคนกาศสีประมาทเนี่ยนะทุกคนตะเว็นขึ้นสูงมกันวะเมื่อนนี้มันมีน้ำหมอกทุกคนเห็นบ่มันก็นเลยหมอกมีแสงออกมาบรรยากาศหอมหอกอากาศยง่เศร้าดีนะพี่น้องแบบโมหอนต์ไปไหนเห็นนะ เมื่อวานีนอากาศแบบหอนแต่ว่ามื้อนี้ตอนเช้าอากาศแบบอืมพอดีพอดีทุกคนบ่หอนและกับโบยเย็นจนเกินไปเนี่ยเขสิไปสวนนาอพี่น้องเข้าไปสวนเซ่แต่ว่าเขามาทางทางหลักนาอพี่น้องหลังจากที่ง่วงเนี่ยทุกคนง่วงมันเขาไปกิน อางวัวมันเขาไปสวนไปกินถั่วดินกินผักกินถั่วของห้าหมูว่านี่นะทุกคนมือนนีเห้าสิไปเก็บถั่วดินเนาะพี่น้องเขาง่ามขนาดเขากลัางถอกแ้วเขากะสีไปสวนของข้าเนาะทุกคนไปเก็บถั่วแต่บามือนีเห้ามาทางหล้างทางล้างหมูบ้านล้างหมูว้านของห้ากกะสีประมาณนี้เนาะพี่นอ้อง นี่น่าทุกคนเดียวห้ายางขึ้นไปทางนี้ผ่านเพื่อนเข้าจ่อไปหลังหนึ่งเพื่อนแถวหมู่บวานเขงเข้าก็จะมีบางหลังที่แบบว่า แหม่โดยพาเนาะพี่น้องนี่เขาจะเอิ้นว่าพาแหมเพื่อนโดยพาใหม่เนาะทุกคนตอนนี้กะหอนสวนคอามหอมเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าท่าเซกนะทุกคนบรรยากาศน้ำเซกงเงียบดีนะพี่นอ้องี๋ยวอาบ้านนี่นะทุกคน น้ำเซ่ของเ้ากับสีประมาณนี้เพราะว่าย่ำสองนะแบบน้ำมันเงียบนะทุกคนอาบน้ำนี่แบบม้วนแบบอาบน้ำเียนน้ำแบบไรก่ายเงวยบอ่ะเอายางหลุดค่ะพี่น้องเอายางหลุดไทยค่ะเอามาลอยน้ำเด่นเ็ดหน่อยนะพี่น้องเ็ดมันลงมาเด็ดน้ำน้ำเซ็กย่ำสองนะทุกคน น้ำก็เงียบสงบดีเนาะพี่น้องหดตัวมันเรือเนาะทุกคนเสียดาย นั้นนี่ก็เยอะถือเกี๊ยวนาองเหี้ยมถือหัเวเยอะนั้นพักฮอมบัวน้อทุกคนแถวาบาวันอิ่นเป็นฮอมบัวมองแถวนี้เป็นต้นทั่วน้อพี่น้องต้นทั่วแต่ว่าถือหูวกัดไข่ก็เลยแต่ก่อนมันมี่ได้หมองน้ำนนะ ถัว่วเอามาแต่ตลาดไทยเนาะทุกคนซื้อซื้อทรศแพทมาก,กินแหละก่ะที่นี่ก็เลยกเก็บนอันไหวเก็บนายแกที่มันแกไหวไหวปลูกนะที่น เยมาท้อนทวดินเนาะพี่น้องเพราะว่าง่วมันท้อนอะเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวฉันมาท้อนให้ดีแต่ว่ามันมเป็นบ่ค่อคอยได้เป็นไรเนาะทุกคน น่าจะแก,ก่แลวมัง้งเนาะทุกคน ตัวนี้ห้ากรเปินเนาะพี่น้องมันห้าก,กับกำลังสีงใหญ่แต่ว่าหงวเอากก่อนเขาก็เลยต้องถอนโอ้ห้าก,กับห้ากำลังสิงเป็น น้ำแบบเงียบนะทุกคนเงียบแบบสงบเลยนะอาบนะ่ะเดินน้ำเสะขึ้สิมวนนาะทุกคนเอายางโหลดมามาเล่นนะคางนี้เข้าจกระเอินว่ากอไข่นะพี่นอ้องต้นกอไข่วเวลายี่ยมกังเว้นหันทุกคนแถวกอไข่เขาจะเอาแยง,งเอา สวิงมาสอนเอากุ้งน้องทุกคนแถวกอไข่คือสีไหลนี่ทุกคนคอยใส่ทุกคนในเบิงหมากน้ำ หมากน้ำต้นนีแหละพี่น้องที่ข่อยเอาไปหนึ่งเมืองหมดก่อนน่อ,นอยหมากตอนนี้มันว่าท่านแหลแบบซุดใหญ่น้องพี่น้องทับป,ปล่อยไปอีสองเมืองสามเมือปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้ฟังนะก็เป็นบ้านนาคามนะทุกคนบ้านนาคามเมืองสนัสมบูรณ์แขวงสำปรสักด้วยพี่น้อง หมักสดินเขงเข้ากะได้บัวร้ายเป็นได้นะทุกคนนี่แลวกหนีน้ำแต่บ,บ่าร้ายเป็นได้ถ่ายเวิงสวนแบบอือย่างแปลนเลยเนาะทุกคนแต่ก่อนสวนแบบอย่างแบบมีพักลายมีต้นทั่วลายมันก็เคี้ยวเนาะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันแปลน เหลือไว้แค่ความวา่างเปล่านอนทุกคนนี่นะทุกคนหมักคือดินของห้องกาได้ประมาณสำแหน่รวมทั้งมักาบ่ร้ายบันไรน้านทุกคนแล้วมันกาสวย,ยนะนอ่ทุกคนตอนนี้ประมาณ เจ็ดมงกว่าทุกคน8ปดโมงหลังจากที่หฮาเก็บทรดินแล้วแล้วก็โฮดพักแล้วเนาะทุกคนบรรยกากาศข้างหลังสำหรับคิมนี้ก็จบเพียงสำนาด,ด้วยทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปในเ้้ยอทุกคน